ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU WisdomTV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU WisdomTV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store
สวัสดีค่ะ รายการต่อไปพบกับ Wisdom Station รายการข่าวสารความรู้ และอัปเดตเรื่องราวรอบรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการของเราค่ะกับในช่วงของ RSU Society ค่ะซึ่งปกติแล้วนะคะช่วงนี้ถ้าหากว่าเราจะมีข่าวสารของรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเราก็จะเจอกับสาวน้อยหน้าหวานน้องชะเอมแต่วันนี้น้องชะเอมติดภารกิจเร่งด่วนนะคะก็เลยฝากให้เราสองสาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ชะเอม ใช่ค่ะ มาช่วยประชาสัมพันธ์
พี่ๆมาช่วยประชาสัมพันธ์ให้แทนนะคะซึ่งวันนี้นี่ก็มีข่าวสารสาระนะคะจากรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยที่จะนำมามอบให้กับคุณผู้ชมเนี่ยมากมายเหลือเกินค่ะอย่างในส่วนของข่าวแรกนะคะก็จะเอาใจสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะหรือว่ามีหัวใจในการรักดนตรีรักเสียงเพลงนะคะเพราะว่าอย่างที่เราเคยมีการนำเสนอมาแล้วนะคะว่ามีการเปิดรับสมัครนะคะในการที่จะประกวดนะคะทางด้านของดนตรีสากลค่ะกับในงานของรังสิต
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
Music Competition 2014 นะคะซึ่งงานนี้เนี่ยก็จะเป็นการประกวดนะคะแล้วก็จัดขึ้นโดยทางด้านของวิทยาลัยดนตรี ซึ่งมีการร่วมมือกันนะคะกับทางด้านของศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะก็มีการประกาศรายชื่อนะคะสำหรับผู้ที่เข้ารอบนะคะเพื่อที่จะไปแข่งขันนะคะสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็มีหลากหลายทีม
ใช่ค่ะ 8วงด้วยกันนะคะ
มีอยู่ถึง 8 วงด้วยกันนะคะส่วนจะเป็นวงอะไรนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่มาชมกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะอยากจะบอกไว้เลยนะคะว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการแข่งขันที่ทรงเกียรติมากๆนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการชิงถ้วยพระราชทานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยละค่ะและที่สำคัญนะคะในการประกวดครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการจัดงานมาเป็นครั้งที่
ค่ะ ค่ะ
9 แล้วด้วยนะคะเพื่อที่จะเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสทรงมีพระชนมพรรษาครบ
ใช่ค่ะ
87 พรรษาค่ะโดย สำหรับนะคะในรอบชิงชนะเลิศก็จะมีการจัดขึ้นในวันพฤหัสหน้านั่นก็คือวันพฤหัสที่
ค่ะ
15 มกราคม
15มกราค่ะ
ซึ่งจะจัดขึ้นนะคะในห้อง Auditorium นะคะในอาคาร Digital Multimedia Complex นะคะของมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ไปดูกันนะคะว่าน้องๆนะคะที่เข้ารอบนะคะกับการแสดงประกวดดนตรีสากลนะคะกับรังสิต
ค่ะ
Music Competition 2014 มีใครกันบ้างนะคะ วงแรกค่ะนั่นก็คือนะคะน้องๆจากวงโนเลตนะคะซึ่งมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ วงที่2นะคะกับวงซีร็อกค่ะ มาจากโรงเรียนบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ วงที่3นะคะวงนัชชัยทัศน์นะคะจากโรงเรียนเตรียมอุดมกรุงเทพมหานคร วงที่4 วงเซนค่ะจากโรงเรียนสารศาสตร์เอกตรากรุงเทพมหานครค่ะวงที่5นะคะวง Powerfield จากโรงเรียนสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีมาไกลมาก
ไกลจริงๆค่ะ
และสำหรับวงที่ 6 นะคะ กับวง Boom and the Gang นะคะจากโรงเรียนเซนคาเบรียนกรุงเทพมหานครค่ะ วงที่ 7 ค่ะ วง Fulfill จากโรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี และวงสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบมานะคะ นั่นก็คือวงอินทนินแบนด์จากโรงเรียนศรีกันกรุงเทพมหานครค่ะ แสดงความยินดีนะคะกับน้องๆนะคะทั้ง
ใช่ค่ะ
8 วงด้วยนะคะที่ผ่านเข้ารอบนะคะแล้วก็จะมาชิงชนะเลิศกันใน่วันที่
ชิงชนะเลิศ ใช
15 มกราคมที่จะถึงนี้วันพฤหัสบดีค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะสอบถามรายละเอียด
ใช่
หรือว่าอยากจะเข้าร่วมนะคะในการนะคะประกวดรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะที่วิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะหรือว่าโทรไปได้นะคะที่หมายเลข
ค่ะ
02997 222 2222 ต่อ
ค่ะ
ถึง 30 นะคะ
แล้วก็มีต่อด้วย
ต่อค่ะ 1710 และ 1712 นั่นเองค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะทราบรายละเอียดเนี่ยก็สามารถโทรติดต่อไปได้เลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะสำหรับน้องๆเพื่อว่าเด็กเยาวชนสมัยนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ได้มาหันมาดูมารักการเล่นดนตรีเพิ่มมากขึ้น่
ใช ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็เป็นในด้านของนะคะอีกหนึ่งงานอดิเรกให้กับน้องๆนะคะได้มีงานอดิเรกที่สามารถไปฝึกฝนทักษะนะคะแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้เป็นอาชีพของตัวเอง
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ความสามารถพิเศษของตัวเองในอนาคตกันได้นะคะใคร
ใช่ เพราะช่วงนี้ก็ลองสังเกตไหมคะว่าวัยรุ่นสมัยนี้จะหันมาร้องเพลงมา
คะ ค่ะ
cover บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรี
อืม
การเต้น
ค่ะ
หรือแม้แต่การแสดงเนี่ยรู้สึกว่าเด็กๆสมัยนี้จะชอบกันมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะนะคะทางด้านของวิทยาลัยดนตรีเองเนี่ยก็จะมีทางด้านของการเปิดรับสมัครเนี่ยน้องๆเนี่ยตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะจนถึงผู้ใหญ่ที่อยากจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เล่นดนตรีหรือว่ามีหัวใจรักในดนตรีเนี่ยก็สามารถที่จะไปสมัครเรียนกันได้ด้วยนี่โหเป็นไงล่ะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงนะคะเดี๋ยวถ้ามีการ
ค่ะ
รอบชิงชนะเลิศเนี่ยเดี๋ยวทางรายการนะคะต้องมีการนำภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะมาดูต่อกันที่ข่าวที่2กันบ้างนะคะก็ทางด้านสาขาวิชาภาษาอิสลามศึกษา
ค่ะ
ของคณะศิลปศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะเขาก็ได้มีการนะคะจัดมหกรรมอิสลามศึกษาภาษาอาหรับค่ะ 2014 ในวันอังคารที่ 20 มกราคมนะคะเวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีนะคะที่ห้องประชุม
ค่ะ
1 นะคะ-301 อาคารอาทิตย์อุไรรัตน์ค่ะหรือว่าอาคาร1ของมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองแหละค่ะ
ค่ะ
โดยนะคะสาขาวิชาภาษาอิสลามศึกษานะคะคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตจัดมหกรรมอิสลามศึกษาและภาษาอาหรับ 2014 ในวันอังคารที่ 20 มกราคมนะคะ 2558 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีณห้องประชุม 1-301 นะคะอาคารอาทิตย์อุไรรัตน์หรือว่าอาคาร 1 ของมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองภายในงานนะคะก็จะได้รับเกียรติจากดร.อาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นประธานในพิธีนะคะกล่าวต้อนรับและเปิดงานนอกจากนี้ก็ยังมีการปาฐกถาพิเศษด้วยนะคะเรื่องบริบทสังคมไทยกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีนี้โดยดร.สุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียนและยังมีการจัดการประกวดกิจกรรมต่างๆทั้งการประกวดประสานเสียงนะคะขับลำนำอนาซีดค่ะแล้วก็การประกวดสุนทรพจน์2ภาษาก็คือภาษาไทยและก็ภาษาอาหรับนั่นเองแล้วก็ยังมีการประกวดนะคะแววอัจฉริยะภาษาอาหรับและก็การประกวดวาดภาพระบายสีเป็นต้นค่ะและสำหรับนะคะผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมการแข่งขันหรือว่าเข้าร่วมงานดังกล่าวเนี่ยก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่สาขาวิชาอิสลามศึกษาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะและสามารถโทรติดต่อได้นะคะที่เบอร์ 029972200 ถึง 30 ค่ะและก็ต่อนะคะที่เบอร์ 1278 นั่นเองค่ะ
อืมก็น่าสนใจมากๆเลยเนาะ
ใช่นะคะ
ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์นะคะที่ถ้าหากว่าได้ไปเรียนรู้เนี่ยก็จะรู้สึกถึงมนต์เสน่ห์ของภาษาอาหรับ
ซึ่ง ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภาษาทางด้านของอิสลามด้วยค่ะ
ค่ะออยยังไม่รู้ภาษาอาหรับเลย
อืมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือแค่ฟังเขาคุยกันเนี่ยออยยังแบบเขาคุยอะไรกันเหรอ
ค่ะ ค่ะเพราะ
เราอยากจะรู้บางครั้งอ่ะออยยังอยากแบบ
เออ
อยากจะถามเขาว่าเอ้ยสอนเราหน่อยได้ไหมเราอยากพูดได้อะไรอย่างนี้
ค่ะ อื อย่างพี่เนี่ยพี่อาจจะไม่คุ้นชินเลยยังไม่เคยได้ยินภาษาอาหรับหรือว่าภาษาอิสลามเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ก็
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่เรื่องเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเพราะว่า นอกจากนี้จะมีในด้านของกิจกรรมมากมาย แล้วก็ยังจะมีในด้านของการประกวดทางด้านของแววอัจฉริยะในด้านต่างๆค่ะ
ค่ะ ใช่ ก็ถือว่าเด็กๆ หรือว่าน้องๆ เนี่ยก็ที่มีแววอัจฉริยะหรือว่าความสามารถต่างๆนะคะก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมนะคะหรือว่าแม้แต่คุณผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านเนี่ยอยากจะมาร่วมงานตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็อย่าลืมนะคะถ้าหากว่าสนอกสนใจที่อยากจะเข้าร่วมงานดังกล่าวก็ยังสามารถที่จะสอบถามนะคะแล้วก็เข้ามานะคะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สาขาวิชาอิสลามศึกษา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองค่ะ
ค่ะเราไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะพี่เอ
ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะเพราะว่านะคะเราจะไปกันที่อีกหนึ่งงานนะคะอันนี้ก็จะเป็นงานที่เป็นรุ่นเล็กลงมานิดนึงนะคะเตรียม
ค่ะ ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเราด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยมีทางด้านของการศึกษานะคะมีทักษะอาชีพนะคะที่สามารถที่จะ
<laughs> ค่ะ
ต่อยอดในระดับของปริญญาตรีปริญญาโทได้นะคะอย่างที่เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะนั่นก็คือในเรื่องราวของโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองค่ะเคยมีการสัมภาษณ์นะคะจากผ่อ.โรงเรียนว่าจะมีในด้านของการเปิดบ้านนะคะให้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช หรือว่า Open House
ใช่ค่ะให้น้องๆนะคะแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ
ค่ะ ร่วมกิจกรรมนะคะ
ใช่ค่ะกับโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็ตอนนี้นี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะเพราะว่าในวันที่24นะคะขออภัยค่ะวันเสาร์ที่24มกราคมที่จะถึงนี้นะคะก็จะเป็นวันนะคะที่จะเปิดบ้านให้กับน้องๆหนูๆนะคะเข้าไปได้แล้วค่ะกับการจัดงาน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
Open House 2015 เปิดบ้านแนะนำโรงเรียนและก็หลักสูตรการเรียนการสอนค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะก็มาภายใต้หัวข้อที่น่าสนใจมากนั่นก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่านวัตกรรมการเรียนรู้สู่อาชีพผู้นำแห่งอนาคตค่ะแค่ชื่อหัวข้อนะคะก็สะดุดหูแล้วก็น่าสนใจสำหรับผู้ปกครองมากๆเลยล่ะค่ะนอกจากนี้
ก็ น่าสนใจแล้ว
ยังมีการแนะแนวหลักสูตร2ภาษา
<laughs> ค่ะ
ในด้านของสายศิลปะการประกอบอาชีพหรือว่าเชฟนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของอาชีพเชฟเนี่ยก็เป็นอะไรที่
ค่ะ
น่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็มีความต้องการในระดับโลกโดยเฉพาะเชฟไทยมีความต้องการในระดับโลกแต่ว่าติดในเรื่องของภาษาเพราะส่วนใหญ่เชฟไทยเนี่ยมักจะได้ภาษาไทย
ใช่ ใช่ค่ะ อย่างเดียว
อย่างเดียวหรือว่าอาจจะไม่คล่องภาษาอังกฤษแต่ว่าจริงๆแล้วเชฟไทยในต่างแดนเป็นที่ต้องการมากแต่ว่าติดในเรื่องของปัญหาของ
ใช่
ภาษาแน่นอนค่ะว่าหลักสูตรนะคะ2ภาษาของสายศิลปะการประกอบอาชีพเชฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายนะคะที่น่าสนใจสำหรับน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะนะคะไปเยี่ยมเยียนกันได้ค่ะในวันที่
ค่ะ
24 มกราคมที่จะถึงนี้นะคะในเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกาค่ะที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต ภายในงานนะคะยังจะมีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการแสดงดนตรีจากน้องๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ในโรงเรียน แล้วก็มีนิทรรศการวิชาการค่ะ
<laughs>
มีบูธผลงานวิชาการนักเรียนระดับชั้นอนุบาล
อือหือ
ประถมศึกษาและมัธยมศึกษา
ค่ะ
โอ้โห
คือไล่ขึ้นไปเลยจากระดับน้อยไประดับสูงระดับใหญ่เลย
ใช่ใช่ค่ะมากันเยอะแยะเลยค่ะมีนะคะศิลป์ดนตรี
<laughs>
ผู้ปกครองและก็เทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็ยังจะมีทางด้านของมุมเด็กเล็กด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่บอกว่าจะเตรียมเข้าอนุบาลเนี่ย
ค่ะ
โอ้กลัวมาแล้วลูกจะซนหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่ามีมุมเด็กเล็กเพื่อที่จะประเมินพัฒนาการ มีทดสอบการสัมภาษณ์ มีมุมผู้ปกครองด้วยนะ ไม่ได้ให้เด็กอย่างเดียว มีมุมผู้ปกครอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็พร้อมมีกิจกรรมต่างๆ ให้ร่วมนะคะ มากมายและยังมีรางวัลและของที่ระลึกนะคะ
ค่ะ
มอบให้กลับบ้านกันทุกท่านที่มาร่วมงานกันด้วยนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะ หรือว่าเด็กๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 027927500 ถึง 4 ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ 027927500 ถึง 4 ค่ะ หรือว่าจะอีเมลนะคะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ
ที่ info@sbs.ac.th ค่ะหรือว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์ของโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตได้เช่นเดียวกันกับ
ค่ะ
www.sbs.ac.th ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่
ค่ะ
เราเคยสัมภาษณ์
ค่ะ
ผู้อำนวยการไปแล้วนะคะแล้วผู้อำนวยการเนี่ยท่านก็บอกว่า
ใช่ค่ะ
ผู้ปกครองนะคะสามารถที่จะนำเด็กนะคะหรือว่าลูกหลานของตัวเองเนี่ยมาเรียนรู้มาร่วมกิจกรรมใน
ค่ะ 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 ค่ะ
Open House ได้อีกด้วยละค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็งานครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นในเชิงวิชาการซะที่เดียวค่ะ
ใช
สามารถที่จะพาน้องๆ ไม่รู้จะพาไปเที่ยวไหน
ใช่ค่ะ
ก็มาที่นี่เหมือนเป็นการเที่ยวแล้วก็พักผ่อนไปในตัว
มาที่นี่เลย ใช่ค่ะ
และที่สำคัญยังสามารถที่จะทดสอบทางด้านของพัฒนาการของเด็กๆได้อีกด้วย
เด็กได้
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีทางด้านของไอเดียนะคะ หรือว่ามีตัวเลือกใน
ข้อเสนอแนะ
ใช่ค่ะ ในการที่จะส่งน้องๆเข้ามาศึกษาต่อกันที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตได้อีกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าสนใจมากค่ะกับสายศิลป์ประกอบอาหาร
ชอบมากเลยใช่ไหมคะ
ชอบเพราะว่าพี่ถือว่าเป็นอะไรที่มองการไกลนะเพราะว่าอย่างในเรื่องของเชฟที่เกริ่นไปว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นความต้องการของตลาดโลกมาก แต่ว่าเชฟไทยเนี่ยอาจจะติดในเรื่องของภาษา
ใช
แต่ว่ามีความสามารถเหนือ
่
มากๆ ไม่ว่าจะเป็น
จริงนะคะ
อาหารยุโรปอาหารไทยอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นเชฟไทยทำได้หมด
ถ้าใครดูเชฟกระทะเหล็กเมื่อคืนนี้
ค่ะ ก็จะน้ำลายไหลเลยทีเดียว
ใช่ ค่ะ
<laughs> ค่ะ
นอกจากนี้นะคะนอกจากข่าวคราวของการเปิดบ้านไปแล้วนะคะก็
ค่ะ
มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยก็ยังมีการจัดกิจกรรมดีๆอีกนะคะ นั่นก็คือ Oxford English Test ค่ะ
อืม
เป็นการนะคะทดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษออนไลน์นั่นเองค่ะ โดยนะคะสำนักงานรับนักศึกษานานาชาตินะคะและสื่อสารระหว่างประเทศ ก็ได้ร่วมกับสถาบันภาษาอังกฤษนะคะมหาวิทยาลัยรังสิตจัดกิจกรรม Oxford English Test ค่ะ ก็มีการทดสอบนะคะภาษาอังกฤษออนไลน์ฟรีด้วยชุดสอบนะคะ Oxford English Test ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ด้วยละค่ะ ก็สำนักงานรับนักศึกษานานาชาตินะคะและสื่อสารระหว่างประเทศ ได้ร่วมกับสถาบันภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ จัดกิจกรรม Oxford English Test ค่ะ ทดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษออนไลน์ฟรีด้วยชุดข้อสอบ Oxford English Test ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะเวลา 9 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีค่ะณห้องแลบคอมพิวเตอร์ สถาบันภาษาอังกฤษนะคะอาคารรัตนคุณากร หรือว่าอาคาร 11 นั่นเองของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่นางสาวณดากาญจนานนท์นะคะสำนักงานรับนักศึกษานานาชาติและสื่อสารระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ และก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะที่เบอร์ 0896747196 นะคะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่า 0896747196 ค่ะ
อืมนี่แหละนะคะถือว่าน่าสนใจอีกแล้วนะคะสำหรับข่าวนี้
เป็นการฝึกภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถที่จะทดสอบได้ฟรีเดี๋ยวนี้อะไรก็ออนไลน์เนาะเข้าไปคลิกแบบว่าทดสอบออนไลน์ได้เลย
ใช่ ใช่
เออน่าสนใจ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทำให้ไม่ว่าเราเนี่ยสองคนนะคะก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปทดสอบภาษาอังกฤษได้เหมือนกัน
ใช่แล้วล่ะค่ะอะไรนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในด้านของภาษานะคะก็สามารถที่จะไปทดสอบกันได้นะคะเปิดให้บริการแบบฟรีด้วยนะคะแล้วก็ออนไลน์ด้วยนะคะง่ายๆสบายๆพี่ก็อยากลองเหมือนกันนะ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ พี่เอจะลองไปทดสอบไหมคะ <laughs>
ร้อยพี่จะได้สักเท่าไหร่
อืม
ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเลยทีเดียว
<laughs>
เอาละค่ะมาปิดท้ายกันบ้างนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะมาปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคณะค่ะซึ่งก็ถือว่ามีทางด้านของกิจกรรมที่โดดเด่นนะคะไม่แพ้คณะอื่นเลยแล้วก็มีมาเรื่อยๆเลยนะคะนั่นก็คือทางด้านของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทางด้านของคณะเภสัชศาสตร์ค่ะก็มีการจัดประชุมวิชาการนานาชาตินะคะทางด้านของงานวิจัยทางเภสัชศาสตร์ครั้งที่ 2 แล้วนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะซึ่งการจัดการในครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะเผยแพร่ผลงานวิจัยทางด้านของเภสัชศาสตร์ของอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งนักวิจัยและก็นักศึกษา ในระดับปริญญาตรี และก็ระดับบัณฑิตศึกษานะคะ
ค่ะ
รวมทั้งเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดงานวิจัย แล้วก็สร้างความเป็นนานาชาติ ซึ่งงานครั้งนี้นะคะจะจัดขึ้นนะคะในเดือนมีนาคมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีที่ 12 นั่นเองนะคะตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งนะคะจนถึง 4 โมงครึ่งค่ะ จัดการนะคะที่ห้อง Auditorium ชั้น 2 อาคาร Digital Multimedia Complex นะคะชั้นหรือว่าตึก 15 นะคะที่เราอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเอง
ค่ะ ใช่
งานครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากดร.อาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่จะนำเสนอผลงานก็สามารถที่จะส่งนะคะทางด้านของ Manuscript ค่ะสำหรับการนำเสนอแบบบรรยาย หรือว่าแบบโปสเตอร์ หรือว่าส่งทางด้านของ Abstract ค่ะสำหรับการนำเสนอแบบโปสเตอร์เท่านั้นนะคะ สามารถส่งมาได้ค่ะในรูปแบบของ Microsoft Word เวอร์ชัน2003 หรือว่า 2007 นะคะ ส่งมาที่อีเมลค่ะ ทางด้านของ rsu.pharmacy@gmail.com นะคะ
ค่ะ
ส่งมาได้ภายในวันศุกร์ที่ 16 มกราคมที่จะถึงนี้
ใช่
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะคะ
นะคะใครสนใจต้องรีบส่งมาได้นะคะ ทั้งนี้ค่ะสามารถที่จะดาวน์โหลดแบบฟอร์มแบบเต็มรูปแบบได้นะคะ จากเว็บไซต์คณะเภสัชศาสตร์นะคะนั่นก็คือเว็บไซต์
ค่ะ
rangsitpharmacy.com นั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้เข้าไปดาวน์โหลดนะคะทางด้านของแบบฟอร์มมาได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องรีบนะคะ ส่งงานส่งข้อมูลนะคะ
ค่ะ
มาภายในวันที่ 16 เท่านั้นนะคะ
16 มกรา
เพราะว่างานเนี่ยก็ใกล้ที่จะเริ่มแล้วเนาะนะคะในเดือนมีนาคมวันที่
ใช่ ค่ะ
12 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ แต่ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ค่ะ
ก็สามารถที่จะโทรศัพท์ไปได้นะคะ ที่หมายเลข 029972200 ถึง
ค่ะ ค่ะ
30 ค่ะ ต่อไปที่นะคะ หมายเลข 1420 และก็ 1422 ค่ะ หรือว่าจะส่งไปได้นะคะที่อีเมลค่ะ กับ rsu.pharmacy@gmail.com นั่นเองค่ะ
ค่ะถ้านักศึกษาคนไหนสนใจนะคะก็ต้องรีบกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเวลาเนี่ยเพียงแค่อาทิตย์หน้าเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นการประชุมวิชาการในระดับนานาชาติแบบนี้นะคะ
ค่ะ
กับผลงานทางด้านของงานวิจัยทางด้านของเภสัชศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ
ค่ะ
ที่ได้นำเสนอผลงานแล้วก็ความสามารถของค่ณาจารย์นักวิจัยรวมทั้งนักศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตได้เป็นอย่างดีด้วยล่ะค่ะ
ใช ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะคะอะไรอะไรเนี่ยก็จะต้องมีการมีความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมขึ้นมาทันที่แล้วนะคะ
ใช ของน้องๆม.รังสิตนะคะก็
ใช่ค่ะ
ในวันที่ 12
ค่ะ
ก็คือวันจันทร์หน้านี่เองนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็ต้องเตรียมตัวนะคะรับมือกับการเรียนให้ดีละกันเนาะเอาละค่ะเอาใจช่วย
ค่ะ ใช่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะในช่วง RSU นะคะ Special จะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ